สวัสดีค่ะ วันนี้โจจะพาไปเซ็นทรัล
เป็นไดไปไปเส้นทางมึงมื้อนี่ ทาแป้งจักบาทกัน หากินไอศกรีมติหากินข้าวบ่เฮา
แม่ จะไปกินอาหารญี่ปุ่น อาหารญี่ปุ่น ญี่ปุ่น เลี่ยงกันวะ
ก็สิกูเลี้ยงตัวมึงมีเงินอยู่ติ
ว่าเป็นโครงการคนละครึ่งเนี่ย
โครงการเต็มที่เลยกู โครงการเต็มตีน มามา
ดีใจค่ะ มันบอกไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วว่ามื่อนี้สิพาไปเซ็นทรัลเซ็นทรัลอุดร
ไปเที่ยวเส้นทางอุดร
แล้วก็จะแต่งหน้าให้มันเป๊ะ อันนี้เราแต่งหน้ายังไม่เสร็จนะคะทุกคน
ไปขี่
เดี๋ยวนะคะคุณท่าเรียบใหม่พร้อม
ขี่มอไซค์ไปถาน้องอยู่บ้านป้าเดี๋ยวเขาไปรับอยู่บ้านป้า
เอาสิ
อืม แม่นตัวน้องที่ไปรับอยู่บ้านป้าน่ะขี่มอไซค์ไปถ่า ไปครับเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศข้างทางกัน
ใส่ตุ้มหูกันอารมณ์ดีจังเลย
โอ้โห ไปเส้นทางนั้นมึงก็อารมณ์ดีเนาะกูเงิน
เอา ผัวจะเปย์เนาะใครไม่ชอบ ผัวเปย์เบนี่นี่
โอ้ย
นี่ นี่นี่ ดีใจอีหลีสามศาสตร์ปฏิภาไปเทียหนึ่ง แต่อยู่บ้านมีห่างมันยังบ่พาไปจักเทีย
<laughs> บ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วง เอากติพาไปนี่เด้มื้อนี้เด้ กติพาไปตัว
เออเขาก็ดีใจไปถ่ายเดี๋ยวเขากรีดตาเฟียวๆก่อน
โอ้
ไป คืออ้วนเถอะวะเดี๋ยวเปลี่ยนชุดกันนะมึง
แต่งตัวรอน้องมารับเฮา เดี๋ยวจักหน่อยน้องก็มา ถ่ากันสิพาไปเล่นเส้นทันมื้อนี้ พูดละเนาะ ดวงกันซุ่มนั่นมายามใดนะ
สวยปะล่ะ
อืม แต่งตัวฐานไว้ โอ้ยกูเบื่ออีเลวระยำเลยเว้ย
มีเงินจักบาท
เออก็สิพาไปเส้นทันตอนนี้อยากกินหยังก็ไปจัดรถ
กูจะเอาคักๆเลย มึงเสียมึงสุดในมือเดียวเลย เอาอย่างดีว่า เอาเครื่องสำอางก็พอ เอาแต่เครื่องสำอางบ่เอาแนวอื่น บ่เสื้อผ้า
อืมให้น้องมาซะก่อน
อืม
นั่งแต่งตัวถารถ
เดี๋ยวบอกตาจักหน่อยก่อน
กินข้าวถาน้องตัวบัดนี้เฮา
เบิ่งมีด
<laughs>
มีดน่ารักคักเบิ่งดู มีดอีโต้หน่อย
เดี๋ยวก็มาหับหิวข้าวเว้ย ทุ่มหาเดี๋ยวก็นานมาหิวข้าวแล้วบัดนี้ กินข้าวถาเลยเห็นนักกินถาพอดีเปียมาฮอดนั่งกินข้าวกันจังไป
อาเลเนอร์เขาเยิ่มเบิด
คุณเตรียมข้าวเตรียมจานไว้น้องกินเด้อ <laughs>
กองทัพต้องเดินด้วยท้องสิทุกคน
อืม
นี
อิ่มจากนี้พอ่ดีไปฮอดเซ็นทรัลบ่ได้กินหยังมึงบัดนี้
กินได้คือเก่า ของฟรีผู้ใดก็กินได้
กินบ่ขี้
กินสติหล่ะมึงกินก่อนกูบ่ล่ะ
เอาของฟรีแหม
เอา ก็ให้มึงกินก่อน มึงกินได้กูก็กินน้ำกลน
ได้เลย
รอดู
เดี๋ยวถามมันก่อน
กูจะกินจน ท้องแตกตายไปเลย แล้วมึงก็หาเมียใหม่เพราะกูท้องแตกตาย แม่สีเรือน
ถ้าตำดังตุบตุบ อืม
ของขาดไม่ได้
ชูรส
ชูรสสมซื้อมันอีหลีวะเนาะซื้อซื้อชูรสไหม
เป็นตาเพชรบัดนี้เบิ่งกันนะ อืม
เอาอันนี้ใส่น้ำเพื่อเป็นการแบบตำแล้วบ่ฟง
คือคือคือ
ย่านเขาตา อืมอืม
เอาเอาเป็นตาแซ่บ
ปกติทุกมือนี่ก็สิลุยๆค่ะมือนี่ก็สิทะนุถนอมเนี่ย
ก็เตรียมตัวไปเซ็นทรัลแล้ว
เพราะว่าเขาสิมีโครงการไปอีกไกลแสนไกล
เร็วเร็วเร็ว
เอา
หิวเข่าวนี่
เอา กล้องเขาใหญ่ขาผัวจะไปเนี่ย
เฝ้าตำเฝ้าแล้ว
เขาก็ตามให้กินอยู่นี่ดี
ตำยังมึงปาดอยู่นั่น
ยืมปาดคอมึงด้วยล่ะ
มึงตะละตำอยู่ โอ้กูตัวมึงฟันกูสามเทียรถมีดซ้ำเนี่ย พากูไปลง
กูหยิบฟันมา
พากูไปโรงพยาบาลพร้อมบัดนี้
กูบอกฟัน
เออ ฟันกะหรี่ตะเนาะ
ตีดึงตีดึง
อ่ะ
จะแล้วแล้ว
เรียบร้อย
ปุ่น
เออ
รับตาก้อนยามันส่งใส่ตา
อืม
มีเครื่องบ่ครบด้วยค่ะเพราะว่า ก็ได้ใส่กระเทียม
อืมตามมีตามเกิดมีทำได้ต่ำซ้ำนั่นล่ะ กินไปเพราะห้องท้องไว้หิวเข่าวนะ
ปั้นทุนปั้นทุน
อืม มีได้กินเท่ากับมีได้ละ
เบิ่งสีซีมสีซีมสีซีม
ปลาทูเค็ม แมงวันพร้อมแมงวันก็มีกินแมงวันนี่ล่ะเฮาเออเอ้ย แม่บัดนี้น้ำลายกูแตก โอ้ย
อ้า อ้า
มันยังล่ะ
ไม่เสียบดัก
เฮ็ดก็จังกัน คนไก่ตายยังไงน่ะก็ได้
<laughs>
อ้าวน้องมาพอดีมาครับพอดีเลย
เอาพี่น้องมา
เอิ้นน้องกินข้าวน้ำก่อนบาทนี่ พอดีเลยมาแล้วมาแล้วมากินข้าว
ปะ
ห่วยบ่มี
ไปเซ็นทรัลตอนไหนเนี่ย
อืม
ไปซื้อแท็บเล็ตไง
ไปไรไม่ไป
ทำไมไม่แต่งตัวมา
นี่แต่งแล้วเหรอ
ไปซื้อใช่ นี่สวยแล้ว
ได้ได้แค่นี้
เออ
เหรอ
เออ
ไอ้ตัวมาที่ไปเส้นทันเลยพามาตรงนะ ไอ้ตัวบักต้นที่พาไปเส้นทันเนี่ยของแต่งตัวได้ดีเด้อนะ
ทุนัดกันไว้สิ
ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่อง
กูยัดควยมึงให้บอกสันดานหมาเออ
เออกูก็งงอยู่เมื่อกี้
โคกไปล่างมาสุดท้ายนั่น
กูงงกูยังยืนงงอยู่
ไอ้ บอตัวว่าของแต่งตัวงานเดี๋ยวไปถามน้องอยังเงี้ยป้าน้องติไปครับที่พาไปเส้นทันบักต้นที่พาไปเส้นทันซื้อแคปเลสตอนนัก
กูแต่งตัวบอกอย่างดี
ก็ย้อนบักต้นงงเนาะ
ไอ้แก้วนะ
เอามาครับมากินข้าวครับมาบัดนี้กินข้าวกินข้าวโอ้แสบแสบ
มาสแต็กน้ำกัน
มันจะแซ่บอยู่เมื่อแล้ว
ไปเส้นทันไปเส้นทัน
แซ่บอยู่ฝีมือ
เออเป็นไงมึงไปเส้นทัน
ตำ
ว่าเป็นตาสแต็กเลย เส้นทันว่าซานกูว่ามันคือมีพิรุธ
อุตส่าห์มากินข้าวทาน้อง
ว่าอยู่
พิรุธให้กูเขียนคิ้วงามๆว่าบักบอกมึงเอ้
เหมือนไอ้บิ๊กเหมือน
กูก็งงอยู่เนาะ
ย
เหมือนปลาปลอมปะ
งงอยู่บางอย่างเอาสิไปเส้นทันหรือสิไปหน้องกบ
มือคืนมันบอกว่า อันเจ้าของมืออื่นเขาไปเส้นทันเนาะเขาบอกน้องไว้แล้วล่ะเขาบอกน้องไว้แล้วล่ะเพราะนะมันซ้ำกูกับนอนหลับฝันดีนอนยิ้มว่าผัวกูดิพาไปเส้นทันเด้อ น้องก็ว่าพรุ่งนี้นะพี่น้องว่าเนาะน้องคือรถ พรุ่งนี้นะพี่โอเคเฮ้ยมืออื่นเจ้าของเขาเฝ้านอนตื่นแต่เช้าคนมา
พรุ่งนี้คือเราพรุ่งนี้เราคือพรุ่งนี้เดี๋ยวมาใหม่นะ
เออ เออแต่อีนี่เข้าใจว่าเป็นเส้นทันมันเนี่ยกูก็ตัวในการแล้วกูมึง <laughs> ลูกเกือก็งงเลยว่างั้น
เดินมา
เป็นเส้นทันใส่มาดิ
ว่าอยู่เขาชวนกูมาหนองกบว่ะ
เป็นท่านอะไรวะ
ไปเส้นตันนี่ยังอีกอ่ะ
เดี๋ยวโคกยิงหัวบักปอบนี่อยู่สู
เดินเป็นท่านเลยวะ
พ่อใจครับผมพ่อใจร้ายวันนี้ผมพ่อใจร้าย
มึงพอใจเห็นจี
พ่อใจร้ายตัวเป็นเส้นทันอีดากขอด
ไม่มีไฟ ถามไม่เก๋พี่ฟ้า
เอาเอาเอาไปเส้นทันเจ้าของพ่อกินข้าว
ขับมอเตอร์ไซค์ไปนะ
เดี๋ยวก็จะไปหา
พี่โจ้ฝากพี่เกดซื้อของนะ
อืม
ก็มึงเป็นคนขับรถ
ไปคนเดียวเนาะ
จังหน่อยเดี๋ยวพาไปหาไก่มาย่างกิน ให้กินข้าวกัน
วายุแบบ
นี่แหละคือ
สื่อของมาหลายแต่จะไปเส้นทัน
โมเมนต์มื้อนี้ว่าจะออกมานะ ไว้กูก็ลงทุนแต่งตัวเพื่อกันกูอยากมึงบ่เสียนี่ลวดนี่ กูก็ใส่แบบเต็มที่ให้กันแล้ว
นี่ นี่รอละเตี๋ย
ไม่ พุ่นละเนาะ ถ้าผมว่าปิดคลิปไปเพียงซ้ำนี้กินข้าวกันเดี๋ยวยังไปกินต่อกัน อันไม่ฝากกดไลค์กดซับตะไคร้ซับบักกอก <laughs> นำไปเด้อครับเด้อบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
อืม